มีคนมาด้วยว่ะลองเขียนดิมีคนมาด้วย <laughs> มีคนมาด้วย เพื่อนมึงเหรอ <laughs> กูจะบอกกับเพื่อนมึงเหรอ เพื่อนมึงเหรอ <laughs> เพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอไอ้มอนเพื่อนมึงเหรอไอ้เค มึงเพื่อนมึงเหรอ มอน เหรอไอ้เค เพื่อนมึงเหรอ
สวย
เพื่อนมึงเหรอเคเพื่อนมึงเหรอเค ไอเนี่ยเหรอ เพื่อนมึงเหรอ yes ก็ตอบ yes ดิ yes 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 ชื่ออะไรเหรอครับชื่ออะไรเหรอครับ What your name you know กูตอบด้วย what your name what
ลูกข้างพิฆาต ลูกข่างพิฆาต
your
พี่คิม
name what your name
พี่คิมแบบนี้อีก แล้ว
what your name what your name อ้าวยังไม่ทันได้เล่นเลยอ้ายเอ้ยเดี๋ยว OP มันก็มาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าฆ่ากูนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย อ้าวมัน AFK เหรอโอ้ดีเลยกู AFK เพื่อนมึง AFK เหรอ ร้อยเราตายใจเหรอ ฮะกลายว่าจะร้อยฉันตายใจเหรอมีเอ้ยมีคนโง่เอ้ยมีวิธีตายด้วยนะเว้ยตายแบบไม่ต้องขยับอะรู้เปล่าเดินเข้าไปชนอะ เดินเข้าไปชนเด็ใครกล้าเดินเข้าไปชนอะ
เหมือนแบบนี้ไง
ตู live stream มันเนี่ยตู live stream แล้วเห็นไหม ดูอยู่ปะเนี่ย ดูแล้วกดไลค์ด้วย ดูแล้วกดไลค์ด้วย <laughs> Jesus ไม่ใช่ทำให้เราตายใจแล้วแบบอยู่ดีๆขยับมาฆ่าเรานะ นั่นมันเล็งเป้าหมายมัน
4 3 2 1อ้าว
ฟิตคอมเมนต์ เย่ ได้อะไรอ่ะ ไหน โฮโฮโฮเรียกพ่อสิลูก
ไหนอ่ะ
นะ ไหนไหนขอดู เอาเอา บอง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  อ๋อมันมีโอกาสสุ่มไงคือบางมินิเกมมันมีโอกาสสุ่มได้เออสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะอยากได้สัตว์เลี้ยงมากเลยอันนี้สัตว์เลี้ยงอะไรอะพรีเมียมเหรอซื้อพรีเมียมดิอ๋อมันต้องพรีเมียมเหรอมันต้องพรีเมียมก่อนแต่ละ
อันไหนอ่ะ
นี่มีอยู่900แล้วมอน ข้ามีอยู่900แล้วข้าควรจะใช้เอฟเฟกต์ เอ้ยขอคำแนะนำหน่อยควรจะซื้อเอฟเฟกต์สีฟ้าเลยไหมหรือว่าซื้อเป็นสายฟ้าดี เอ้ยอย่าเอ็งสีอะไรเนี่ยเอ็งสีอะไรเนี่ย ไอ้ยิงตู้อย่าอย่าอย่าเอ็งบอกเลยว่าเอ็งจะไม่ฆ่าข้าเอ็งบอกแล้วว่าเอ็งจะไม่ฆ่าข้า เอ้ยไอ้นัทตายนัทโดนใครยิงอ่ะพี่ยิงที่ไหนอยู่พี่ไม่ได้ยิงกูนัท
โอ้นัดหลุด
ข้าแค่กำจัดกูผู้หญิงเว้ยทีนี้เองก็ทำอะไรข้าไม่ได้แล้วเว้ยเพราะเองไม่มีสิทธิ์ยิงข้า
ขอเครื่องดำหน่อยเครื่อง
เอ๊ะ อะเอ้ยเอ้าเองยิงข้าไม่ได้ เองไม่มีสิทธิ์ยิงข้า ได้อย่าตูขึ้นไปด้วยตูขึ้นไปเป็นเพื่อนแล้วข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า กูสัญญากูจะไม่ทำร้ายมึง เดี๋ยวเอาปืนออกก่อน รู้ไหมใครไอคนที่ด่าไอคนที่ด่าข้าว่ากากอะรู้ไหมใคร ใน YouTube อะ เด้อเด้อ
เย้คนที่สอง
เด้อเด้อ เด้อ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 อะไร อะชนะแล้วอะ
เฮ้ยอันนี้คนแรก
มันมีคนที่ด่าข้าด้วยนะใน
นี่
live stream อะเห็นไหมกากอะรู้ไหมมันคือใคร อะ ใช่ รู้ไหมมันคือใคร ไอ้ศักดา รู้จักไอ้ไอ้ไหมไอ้ศักดาจำได้ไหม ตอนป.6 อะไอ้ศักดา เออนั่นแหละ เอ้ยเรียนไม่เก่งแล้วมาหาว่ากาก <laughs> อ้าวอุ้ยทีมโอ้ อารมณ์
ไม่
อารมณ์
ได้พู
ไม่สนไม่สนถล่มนัดยิงยิงยิง ยิงยิง ก็ยอมแพ้ซะแล้วบอกว่าผมกากครับ <laughs> นัดยิงดิยิงทำไมนะไม่ นัดยิงยิงด้านล่าง นัดยิงด้านล่าง ขยับไหมตัวนั้นนะขยับยังเขาจะทำให้มันขยับไม่ได้อะ
เฮ้ย
แล้วมันจะมา AFK เพื่ออะไรอะถ้ามันไม่ขยับอะ อือหือเอ้ยมอนข้าจะบอกให้นะเว้ยเอ็งเหลือแค่ขีดเดียวนะเว้ย เอ็งจะหยุดยิงไหม ถ้าเอ็งยังไม่หยุดยิงนะถ้าเอ็งยังไม่หยุดยิงนะ อ่าฮะถ้าไม่หยุดยิงแล้วก็เจ้าคงรู้สินะ นั้นข้าหยุดยิงละ อ่ะกูหยุดยิงละ เอ็งโอกาสชนะนะเว้ยเพราะเอ็งเหลือแค่หนึ่งเสาสุดท้ายอ่ะ อ้าวหมดเวลา คนน้อยเกินคนน้อยเกิน อะไรวะ yes yes yes
น่าชอบข้อความนี้มากกว่า
ศักดาพูดมากกว่าคนชื่อศักดา
เฮ้ย
ไม่รู้
ถ่ายภาพไปส่งให้พี่แขก่อนว่านะมีรางวัล
เอ้ยผู้ลี้ภัยโดนัทได้เนี่ยไอข้อความผู้ลี้ภัย
แล้วก็ผู้ลี้ภัย
เพราะข้อความผู้ลี้ภัยอ่ะ
น่าสงสาร แล้วก็มินิเกมเมอร์
ไปหาเซิร์ฟที่คนเยอะๆมอน อือหือมอนเดี๋ยวตาหน้าไปหาเซิร์ฟคนเยอะๆนะ มันน้อยจริงด้วย
มันไม่ทำอะไรอ่ะ
มันได้ทำอะไรก็กดตามปุ่มอ่ะ ไปกดผิด อึบ อึบอึบโอเคอึบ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  อึบ อึบอึบอึบ อึบอึบอึบเอากดผิด อ่อนให้น้อง ไปหาเซิร์ฟที่คนแบบกลางๆดิไม่ต้องเยอะมากแบบกลางๆอ่ะ
สักประมาณก็6 คนน่ะ
7-8 คนอ่ะ ฮะอะไรเหรอ ทำอะไร เป็นแอดมินนี่จะแบนมันก็ได้ไม่ว่าเดี๋ยวค่อยปลดแบนมันทีหลัง ออกเกมออกเกมออกเกมไม่เป็นไรไม่มีอะไร ไม่ต้องแบนมัน ถ้ามันยัง ก็นั่นแหละห้ามพิมพ์คำหยาบ ฮะ ไลฟ์สตรีม2 อัน เอ้ยเข้าเออ <laughs> จังเออ อ่ะฮะมอน ข้าควรเอาอะไรดีระหว่างไฟกับไฟสายฟ้า Lightning Storm อ่ะ
ไม่ควรเอาอะไรโลโก้กับไฟอ่ะ
มันใส่ได้ทั้งคู่
มันใส่ได้สองอัน
ไออ๋อไออันนี้เป็นโลโก้เหรอ แล้วแต่ที่นัดชอบ โอเคถ้าสีฟ้าสวยกว่าโอ้รู้นี่ก็น่าจะจอยนานแล้ว
ไม่ชอบโลโก้
เก็บ900ไว้ดีกว่าไปซื้อหลวงพ่อมังกร อ้าวนะเข้าตามข้ามานะโอเคไหม
เข้าตามน้ำมา
โอ้เรื่องเยอะเข้าตามตัวนั้นไป I want to die อ่ะ เดี๋ยวโดนัทนั่น17นี่หว่า อยากกัด เดี๋ยวไอ้ดีแบตนี่แบตจะหมดใช่ไหม
เอาเป็นโลโก้ละกัน
แล้วที่นัดชอบแล้วแต่
ถอน ถอนออกมันจะเอา ไฟสีฟ้าเพราะมันหายากดิ
ไม่ต่างกันหรอก
สอง
อ่ะ
โอ้เกลียดมินิเกมนี้
ดูไว้โอ้ย
ยัง
เอ้ย
ตาย
ตายต่อหน้าพี่เลย
ทีมยังไม่ทีมตะยังไม่ตายเหรอ
มันง่ายจะตายนะไม่ผ่านอ่ะ ฮัลโหลทำไมเข้าไม่ได้ฮัลโหล อ้าว ทำไมเข้าได้ยังเนี่ย โอเค <laughs> เอ็งปรับแต่ง YouTube ปะ ปรับแต่งช่องค่ะ ปรับแต่งอะไรอะ ตัวยิงไม่โดนเลย ใครมั่ง ประยุทธ์จันทร์โอชา Follow คืออะไร ตามเหรอ อ๋อ ใครที่กด follow สามารถเข้าไปติดตาม เอ้ย เข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับ ไปที่ พิมพ์ชื่อมาเลย เออ เออ follow ไง follow โอ้ ได้14เอง
5เอง นัดเดียวของที่คุณถึงเท่า
คือคนที่มากด
200
follow เองสามารถเล่นได้ด้วยใช่ไหม
เออ
ฮะ
เก็บตังค์ไปซื้อหลวงพ่อลิง
อ๋อ
เก็บตังค์ไว้ซื้อหลวงพ่อลิงกันไหม
ฟาดที่บล็อก อ๋อ ยังอยู่ทีมไหน ยังอยู่ทีมไหนอุ้ย
ถ้าอยู่ทีมน้ำเงิน น้ำเงิน
แดง ไม่เป็นไร
สวัสดี
ไม่ตีครับ เฮ้ย ทำไมข้าตีไม่ได้วะ อ๋อ ต้องใช้มือทุบเหรอ
กด
อ้าว ทำไมข้าไม่มีค้อน ข้าไม่มีค้อน โอเค ค้อนมาละ เอา ค้อนขึ้นมา ค้อน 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 ปอง ค้อนขึ้นมาละ เมื่อกี้ค้อนมันไม่ขึ้นมา มือมันว่างเปล่า มือมันว่างเปล่า มือมันว่างเปล่า
เอาพอนัดอ่ะ
ตาดีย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 า ไปทุบ ไปทุบ
อ๋อค้อนอยู่ในกระเป๋า
ปั๊บ เป็นไงทุบทีเดียว ทุบไม่เป็นจ้ะ <laughs> เฮ้ย มีคน AFK คนหนึ่งอะ
จะคิดว่าเป็นมัน
แย่มากแย่มาก
ก็คือ จะยอม
ใครๆก็ไม่
กูยอมมา
เออเหรอ
ไม่ยอมแพ้วันนี้ผมยังกูจะมาประกาศนี่ก็ได้
น่าจะทำคลิปนะเว้ย แล้วก็โปรโมทช่องไปเลย
ดี
อ้าว กดไม่ได้
เอาไปหมด
สีน้ำเงินชนะ จ้าไป เอาคนนี้มาเล่น ฮะ มินิเกมต่อไป บังคับ นัดอย่าลืมเปลี่ยนไอดีพี่เป็นไอดีตัวนัดก่อนนะ เอาปิดทำปิดแค่ถอดแต่ถอดสายปลั๊ก ถอดสายปลั๊ก
ปิดสิไม่ต้องถอดปิดสิ ทำไมไม่เสียบตรงที่ไม่มีพัดลมแล้ว
ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้วแม่ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้วอุ๊ย
เวลานั้นมันจะไม่ต้องมาเสียบปิดเปิดไง
เอากดผิด
ได้ไม่ช็อต
โอ้ มันก็ถูกกันนี่
เบาเสียงลงนะลูก
มาดิ Roblox
เขามา
เบา
โอ้ อะไรครับเนี่ย แพ้ยัง มินิเกมอันนี้ข้าเล่นครั้งแรกกันเนี่ยข้าเพิ่งเล่นครั้งแรกกันเนี่ย ไม่รู้ จะมียามียามียา
พี่ยิ้มมาถอนให้พี่เฉย
มันรำคาญ กดปุ่มเนี้ยปิดทั้งหมดเนี่ย
บ้าเป ป้าเป ป้าเป ป้าเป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 ป้าบีป้ามีป้า
แล้วอ่ะ ผู้ชนะคือ
ป้ามี
ไม่ต้องมาเล่นกับพี่แล้วนะ
พูดเล่น นี่ปัง ปัง ในเรื่องวันพีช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 
อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ง่าย อันนี้โคตรง่าย น่ะ ไม่ต้องกดออกอีก
ถ้ามันเข้าไม่ได้อะ
ก็ช่างมันสิ รอดิ
Roblox เริ่มเต็ม
รอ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 
Roblox เต็มอะ
รอ
ก็ได้ แต่ Roblox มันเหมือนจะเต็มนะ
ไม่ได้เต็ม อะไรของนั่น
Roblox เต็ม
แดงแดงแดง แดงแดง ค่าเก่งค่าเก่ง ดูจากการกดเอากด
วันนี้
อืม อืม อืม
ก็เอาเห็ด ดุนยาเดียว
นัดโอ้ยไปกดผิดเลยเห็นไหม
ไม่อิตาล ดามังที่ปฏิจากที่ปฏิปฏิ
อ้าว
ยามินตารา พี่คิมงงเลยเหรอ
ไม่งง ดาดีดาดีดา
นา
ดีดาดีดา
ดีดาดีดาเปิดมาก็ได้ยินตึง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 
ดี มาหนึ่ง
ชอบเสียงนี้ไหมไม่มา
วู้ easy
ไม่ไม่
มันง่ายอ่ะ
ชอบเสียงนี้ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดติดนะ ไอเดียว่าที่อะไร
นะ
อันนี้ไอเดียอะไรอันนี้ไอดีพี่หนัวออก
เล่นไอวันทูได
ไม่นี่มันไอดีพี่ นัดเข้าตามพี่มาไม่ได้
หมายถึงไอดีนัดอะที่เป็นตัวไอวันทูไดอะ
ไม่โดนัทนัด17
ก็คือตัวไอวันทู
ไม่ใช่
เอานัดแต่งตัวเป็นไอวันทูไดนะ
ถ้ายังไม่เลิกแต่งตัวล้อเลียนนะ จับกินตับเลย จะครบ1,000แล้วภารกิจคือครบ1อ่ะคืออะไรอ่ะ เอ้าข้ามองไม่เห็นพื้น เอ็งดูในคลิปดิข้ามองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ข้าไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรข้าก็ตก
เปล่า
ใช่ไงคือเมื่อกี้เว้ยกูไม่เห็นบล็อกมันล่องหนมึงดูที่ live stream ดิจบแล้วมาดูที่ live stream เดี๋ยวมึงจะบล็อกมันล่องหน โดนัทนัด17เข้ามาดิ
คุกยังเหลืออยู่ เดี๋ยวโคกอยู่ในแก้วเพียบเลย
กินโค้กหมด2 ขวดนะครับเก่งเกิน ฮะ
เสิร์ฟเต็ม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 
ฮัลโหล โอเค คือเมื่อกี้เว้ยบอกมันล่องหนมึงดูดิตอนนี้กูยังเห็นมันล่องหนอยู่เลย ดูดิเนี่ยเห็นมันล่องหน ได้เห็นมันพี่ไหม ล่องหน ไม่คือมันล่องหนเดี๋ยว จอรอจบมาดูที่ live stream มาดูที่ live stream เลย ตัวเองลอยได้ What the fuck What the fuck this game มันตั้งแต่ไอแท่นหมุนแล้วนะ เจอนี่เข้าไปปวดหัวก็แท่นหมุนอีก เกมเกมนี้น่าจะแก้บั๊กบ้างแล้วครับเนี่ย แกนหมุนประตูนรกนี่คืออะไรอ่ะเอ้ยประตูมัน
เอ้าก็เป็นประตูเลเซอร์ไง
โอ้ยเงียบๆไปเลยนัดพี่เข้าใจ
ไง
อยู่ไหนเนี่ยมอนเองอยู่ไหน ข้าจะตามหาเอง
3
ข้าเห็นเองแล้วเองอยู่ไหนเนี่ยสรุปแล้วเองอยู่ไหน ว้าว ได้อีกทีหนึ่งได้ไม่อีก2ทีได้ นัดระวังหยุดไม่ทันระวังโดนเลเซอร์นะ เฮ้ยก็ไม่ได้พี่กลับไปไม่ได้ มาหาเพื่อนผมมาหาผมจะมาหาเพื่อนผมจะมาหาเพื่อนหลบหลบหลบประตูจงเปิดประตูจงเปิดไฟจอมมารจงเปิด ว้าว
เอ้า
ว้าวว้
ตาย
คิม คิม
าว
คิม เดี๋ยวเกมนี้เลิกเล่นได้ละ
ครับ
พอจะมานอนละเล่นไม่ได้
อุ๊ยแม่อย่ามันโดน
ต้องไปทำงานนะลูก
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้จะไปทำงานวันอะไรก็ช่างพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน
อ้าวแต่ถ้าไปทำงานแล้วไม่มีเน็ตก็เรียนไม่ได้นะ
เดี๋ยวกูทำให้ถ้าเรียนนะคิมมันไม่ยากแต่เรื่องเกมน่ะมึงให้กังวลเรื่องเกมหมดเห็นไหม